ตู้ไว้โลดนั่นนั่น
มกแรงเนาะ
ตัวนี้มกแสบนั่น
ลกคักแล้วนี่
มกใช่อะนะ
เอามาใส่ตู้โลดตัวนี้นั่น
ว่าบ่ได้ถือตู้มานำเนาะ
เอาไม้มาตัวนี้
มือแก่ตู้มานำ
สำบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งไกลทั้งไกล ทั้งไทยทั้งต่างประเทศ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้กะ วันอาทิตย์ มาหาอยู่หากินอีกคือเก่า <laughs> พี่น้องเอ้ย ลงหนองลงหยัง แก่ดาง เอาปูเอาปลา เอา เฮาไปเบิ่งนำกันว่ามันสิได้หรือบ่ได้ เนาะพี่น้องเนาะ ไป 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 นี่ก็ แก่ดางเนาะ แก่ดาง แก่ดาง เอาปูเอาปลา อ้าว แสดงว่าออกหมด
ใช่แล้วทีมงานนั่น สมพงษ์คือซ่าใช่เลย
มีบ่เฮ้ย
ทีมงานของพวกเฮาก็ถือว่าครบหน้าครบตา ขาดแต่ผู้บ่มา
มา
ให้มันเป็นธงแน่บ่พังผู้น่ะ ปอมมันน่ะ
เอามา
ปอมมันเลย
วง วง เอาตีนมาเลย เอาตีนมาเลย เขายังอยู่พุ้น เอาตีนมาก่อน
วง บ่ เฮาสิไล่ให้มันไปโฮมบ่เดียว
เอาตีนมาก่อน
ตีนมัน ตีนมัน
ขึ้นฟังพุ้น
โอ้ย ว่าบ่อาบน้ำ
โอ้ย ปลาซิวหลาย
วง เอาตีนมาก่อน
โอ้ย เอาบาดเดียวก็พอกิน
คมลงได้เลยตีนมันน่ะ
บ่แล้วบ่ฟังเขาเอามา บ่ฟังเขาเอาไป เอามาก่อน บ่เอาตีนมาก่อน
ไปแล้ว ไปแล้ว ตีน
เบื้องนี้ก็สามพลังแฮงม้า
เอามาเฮ้ย
หัวหน้าทีมอยู่กลาง
ๆ ไม่ค่อยพี่
เบื้องนี้ก็สามพลังแฮงม้า
โอ้ย ลมสับใจดี ลมเลยตัวผู้เดียวแล้วทางนั้นน่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ทางตัวมันบ่ลมเนาะ
เทียบกลางขากันนั่นแล้ว ตัวมันยังนั่นอยู่
ให้เฮ็ดปลาคอใหญ่
ถึงมั้ย โอ้ย บ่ย่อได้เฮ้ย บ่ย่อมาจับพี่
บ่ให้ย่อ
บ่ สิพาพี่ สิพา เอามาพี่ วง
ป้า เพิ่นสิพาเฮ็ดแล้วว่ะ
วง หยุด วง หยุด หยุด วง มายืนอยู่นี่ มาดึงตัวนี้บาดนี้ ของอันโหกนี่
ของเฮ็ด
เออ
โอ้
เบิ่ง นี่ ดึง ดึง ปองดึง
มีวิธีหาอยู่หากิน
เออ ดึง ดึงตัวนั้น ตัวดึงอย่างเดียว
วิชาการใหญ่นะอยู่กลาง
โอ้ยมันออกสองข้างนะตีนน่ะนะย่อคือโลดโตยืนโลด ยืนโลดตีนสั้นลง ถ้ากลางอยู่นะนี่
นี่นะแม่ดิ
ถ้ากลางเห็นมาเอานี่ โอ้ยเนี่ยบ่ได้นี่
ยะและยะและ
ป้าผู้ลูกผู้ลูก
จับแล้วแม่
พี่อยู่ด้านนี่
สั้นลง
เดียวดิไปจอ
เออจะได้จะดิ้นกันแหละ เอาลงเอาลง
คนเลยคนลงลงแล้วทางกลางมันนะ
ใช่รถ รถจะใช่รถ จะเอารถ
ให้มันสะอาดเด้อให้มันสะอาดได้บ่
เอาสั่นลงมา
เอาปลาเอาลูกวัด
บอลบอลบอลสั่นลง
โอ้
โอ้ยตาย
บริษัทเรียกอะไร
มันก็อีกแล้วเอ้าเอ้าเอ้า
ดึงแล้วสั่นลงเนี่ย
สันลงแน่ขี้ต้มหัน
ดึงเอาดึงเอาดึงเอาไว้ ตีนดึงเอาไว้
หัวหน้าบ่ได้เนาะ
นี่แต่หาย
ตีนดึงเอา
หัวหน้า
ตีนดึงเอาตีนดึงเอา
ดึงดีมันขึ้น
โอ้ยมึงเอาออกจากกันแล้ว ดึงเนื้ออันไปก่อนแล้ว
เอามัน เอาเข้ากัน
อันนั้นบ่ฟัง
ยากบ่ได้ยากดอกมันขึ้นมาที่แหละ
โอ้
สั่นลงจะผ่านได้
วิชาการว่าแต่คันนะนะพวก คันกระช่วง ลูกปั๊บโหลด
เมื่อยแล้ว
ไม่มีหลาย
โอ้ยยังไม่ยอ
เอาย่อเบิ่งดู ย่อให้พี่น้องเบิ่งดู
บ่หลายมันก็บ่มีแล้วปลาขนาดนี้
บ่มี
บ่หลายอยู่
หมดเท่านั้นแหละ
โอ้ยขี้ต้มมันคือมาน่ะ
ล่างล่างล่าง
ยังลง
สลงสลง
นี่พี่น้อง
มันฝึกคนใหม่มันนี่
เป็นยัง
ว่ากันเฮงหลายเนี่ย
ฝึกคนใหม่นี่
บ่เป็นเนาะ
ทำกินบ้านเดียวใหม่เนาะแม่นแล้ว
พอกินบ่
ส่วนตัวไปสอนน้องคนอันนั้นน่ะ
โอ้เขาให้ได้น้อง
อันนี้มันขึ้นแล้วปลาใหญ่
บ่น้องจะได้บุญเขาให้โอ้ยน้ำแข็งบ่มาสิปลา
เจ้าสิกินบ่ได้
ไป
เอาเลยนะ
พอกินมานี่
โอ้ยคนบ่อยากกินได้ปลาไหนสิให้ยา
บ่อยากเอาไหมเมียเอา
ไปไป
เอามาทางมา
ทางนี้เด้ทางหลังนะฮะ
เอาใส่ถังใส่ถังโอ้เต็มถังหนึ่งพี่น้องเอ้ย
บ่บ่เศร้าตักขึ้นรถตักเอา
เอาพี่เอาเลย
ตักตักขึ้นบ่บ่ตักขึ้น
โอ้ยก็กวนเขา
บ่ยามัน
เอาปลาดอน
โยกขึ้นเลย
ปลาน้ำ
แม่นะ
บ่ได้ตักตักขึ้น
ปลาน้อยกินบ่แซ่บ
โอ้บอกไปเรื่อยๆโอ้ย
ในถังหนึ่ง
ก็กวนเนี่ยว่ะ
บ่วิชาการแก้มันบ่เถียงเด้อให้ผู้เดียวเด้อวางแผนเด้อบ่เถียงบ่ได้เพิ่นคน ทาเพิ่น
เป็นคนนำใหญ่
ไว้เทียง
คนนำใหญ่นะเอ้ย
ไว้เทียงคนลูกไม่คลอง
วัง
ก่อนเอาเลย
นะ มันล้ำกว่าปลาแห เข้ามาติ บ่พูด
เออ กันให้หา หายได้ในต้นนาที เอาขึ้นเฮือ ขึ้นเฮือบัดนี้
ล้าง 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 ขึ้นเฮือ ขึ้นเฮือ เอาส่วนเดียว
มา มา ให้เอฟซีเบิ่ง
สอนไปนำเด้อ สอนไปนำ สอนไปนำ
เขาบ่ฟังเอาหัวหน้าทีมมันก็แข็งนี่ ว่าเขาไล่ออกแล้ว เขาไล่ออก
เนี่ยหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมเขาเอาดังงุ้มไว้ล่ะ
อันนั้นแกก็ต้อง
ไอ้พวกมันแนวนี้ แนวนี้โลดนี่
แกไปเพียงกระดกกระเดี่ยใช่บ่น่ะ
ไอ้แก
หมอน่ะ
ถ่ายโลดพวกนี้นี่ฮะ
ปลามันอ่อนมือตัวนี้
พวกเกือบที่ต้มนี่
บ่
ยับมา
พูดได้บ่ ดึง ดึง
ได้แล้วบ่บัดนี้
ลอด
ข้างใดก็ฝาโลดข้างหนึ่งน่ะ
ลอดออกเลย ทางพุ้นเลยลงแล้ว ทางน้ำเลยลงแล้ว หัวหน้าทีม
เขาออกมาได้เลย เดี๋ยวมันจับ
กันเลย ฉันนี่กุ้งนี่
ลง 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 ปลา
ปลาบ่หลายคือกินนี่ โอ้ ปลาใหญ่อยู่
เขาดอน
ยับลงได้ไหมเลยข้างหลัง
พบเขาดอน
ทางลุ่มนะ
ยับบ่ได้แล้ว
พบเขาดอนนะ
ปลาแก้วเลยเนาะ
มันพบเขาดอนแล้ว
ปลาแก้ว เออ เขาดอนแล้ว มันเจ้ามันเขาดอนแล้วบัดนี้ แม่น โอ้ มันบ่หนีแต่เงามันตัวใหญ่
โอ้ จะคือพม่าเว้ย นี่เด้
ผู้ใด
นี่เด้
บ่เห็นเลย โอ้ นี่
บ่ บ่ฮ้อน มันบ่เป็น ลากขึ้น ลากขึ้น ค่อยลากขึ้น ค่อยๆ สั่นลงมา ค่อยลากขึ้น
ลากได้ เพิ่นยืนลากไว้อยู่ เพิ่นบ่ให้ดึง เพิ่นบ่ให้ดึง
ปลาสะอาด ปลาสะอาด เพิ่นบ่ให้เฮ็ด เออ เอาเฮ็ดทง เฮ็ดทง
มันเตะต้อง จับซื่อ
ๆ จับก็บ่ได้เด้ มันดึงก็ผิดพอดี
จับก็บ่ได้
บุญยังหน่อยเดียวนึงว่าบ่อยตีนี่ยังเนาะ
ยันลงเจ้าฮะ ตะวง ตะวง ยันลงเจ้าฮะ ตะวง ยันลง ยันลง ให้มันเป็นทง อย่าเฮ็ดมา เอาละกูเฮ็ดสั่น
มันคือเขาอีกแล้วเห็นนะ กูบอกเห็นยังกับปรึกษา
อย่าแหละกู อย่าแหละกูบ่เข้ามาใกล้ดอก
กูบอกเห็นยังปรึกษาซะก่อน เดี๋ยวพอลงมือ
มันบ่ปรึกษาผู้นำ
วิชาการใหม่นะบัดนี้
วิธีเอาปลาสด
ใหม่นะบัดนี้
ยันไป ยันไป
กูบ่แล้ว
ปลี่ยนวิชาการหน่อย สั่นลงเลยป้อน
โอ้ สั่นได้ชีวิตเขาอีกก่อน
กูเอา มันมีวิชาการต่างหาก การเอาปลา
เอามา ให้เอฟซีเบิ่งแน่ เออ
เอาดอนเพียงแก่ไป
ทางหนึ่งปลาซิว ปลากระบอกน้อย
เอาบาทหนึ่งแล้วก็เอาดอนเลย
โอ้ ยืม ยืมอยู่เด้อ แหอยู่เด้อ
ไปตึกไม่ใช่เดี๋ยวนี้
กุ้ง มันที่นะเชียว ภาคบ่ดี โอ้ย สารดีกว่า
เอาไปต่อได้ไหมแหเฮาดิ
เอามือพุงดีกว่า แหมึงเรา กูพุงบ่เป็น กู
เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบใจ
หมดเหล้าสไลด์ป้องยังบ่
พี่น้องป้องปายที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดซับกดไลค์ ฝากติดตามช่อง Sy art Channel นี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจ บ๊ายบาย หาอยู่หากิน พอได้กินพี่น้องเอ้ย